ณโพธ กล่าวนมัสการครับ ธรรมรักษาโรค กรรมฐานของพ่อครู กับกรรมฐานของพระสงฆ์รูปอื่นๆต่างกันหรือเหมือนกันอย่างไรครับ แม่ ถามมาเข้าเป้าเลย กรรมฐาน กรรมฐานของ อาตมาที่นำมาเนี่ยไม่ใช่อาตมาเป็นคนกำหนดกรรมฐานนะกรรมฐานนี้เป็นพระพุทธเจ้า ท่านตรัสเป็นภาษาชัดๆเลยว่าไม่ใช่ฐานของการปฏิบัติไม่ใช่ฐานของการกระทำ ถ้าไม่มีเวทนา เวทนาเป็นกรรมฐานของพระพุทธเจ้าเป็นศาสนาพุทธมีเวทนาเท่านั้นเป็นกรรมฐาน เป็นฐานของการปฏิบัติ นะ ทีนี้กรรมฐานของคนพระสงฆ์รูปอื่นๆพระสงฆ์ใหญ่ๆที่เขาเป็นนักปฏิบัติเดิมมีกรรมฐาน กรรมฐานเนี่ย เขาก็จะไปยึดเอา พระกรรมฐาน เขาไปยึดเอาป่าเป็นกรรมฐาน เรียกว่าพระกรรมฐานพระได้ออกป่าคือพระกรรมฐาน เดินลุยป่าลุยดงกรรมฐานซึ่งมันออกนอกรีดไกลเป็นเดรัจฉีไปร้อยเปอร์เซ็นต์เลย อาตมาก็ได้แต่สงสารไม่รู้จะทำยังไงถึงจะรู้ตัวถึงจะเข้าใจ ว่ามันทำไมมันเข้าใจอย่างนี้ได้โอ้โห สองพันห้าร้อย กว่าปี มา สองพันห้าร้อย กว่าปีกลายเป็น ออกนอกรีดไปได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย รอบ ร้อยแปดสิบ ร้อยแปดสิบ องศาเลย จากความเป็นพุทธพระพุทธเจ้าเป็นพระในเมืองเป็นพระที่ ไม่ได้ ออกจากนอกเมืองปฏิบัติจรณะสิบห้าวิชาแปด นะซึ่งท่านก็เป็นพุทธคุณของท่านท่านก็ตรัสไว้เลย มันโอ้โห ปฏิบัติฌานปฏิบัติสมาธิปฏิบัติจิตปฏิบัติรู้จักกิเลสลดกิเลสต้องมีเหตุพร้อมมีองค์ประกอบพร้อม มีตาหูจมูกลิ้นกายใจ มีเงินมีทองมีข้าวมีของมีลาภมียศมีสรรเสริญมีสิ่งที่กระทบตาหูจมูกลิ้นกาย เป็นเหตุเป็นปัจจัยชัดๆแท้ๆเลยแล้วก็มีปัจจุบันธรรมทิฏฐกาละ เป็นการปัจจุบันนี่กระทบกันปัจจุบันนี้ก็จะเจอของจริงที่เป็นกรรมฐานคือเวทนา ตัวที่แท้ๆที่ผัสสะและก็มีฐานการปฏิบัติคือเวทนา คือเวทนา นะทีนี้จะเกิดเวทนาได้ก็ต้องมีกาย กายต้องมีรูปมีนามมีข้างนอกมีตา แล้วก็มีรูปกระทบกัน เมื่อรูปกับตากระทบกันก็เกิดผัสสะเกิดผัสสะก็เกิดเวทนา ให้ปฏิบัติ ถ้าไม่มีกายไม่มีตากับรูปกระทบกันไม่มีเวทนา ก็ไม่มีอะไรเลยที่จะพูดกันในโลกนี้ ไม่มีรูปไม่มีนามก็ไม่มีอะไรจะพูดกัน ในศาสนาพุทธ ศาสนาที่นอกเรียกเอาอะไรมาพูดก็พูดไปเถอะเลอะเทอะไม่ได้มี จุดสำคัญไม่ได้มีหัวใจของศาสนาไม่ได้มีเป้าที่จะปฏิบัติกันเลย นะมันเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นที่อาตมาพูดนี่ไม่ใช่ว่าไปพูดอวดดิบอวดดีอะไรไม่ใช่ว่าไปข่มไปดูถูกไปว่าไปตำหนิอะไรอะไรเขาเฉยๆเล่นๆไม่ใช่ เป็นเรื่องที่โอ้โห ต้องตำหนิมันน่าตำหนิแล้วมันหลงไหลไปได้ยังไงถึงป่านนั้น หลงไหลหลงผิดหลงเพ้อหลง ละเมอหลงติดหลงยึดกัน งมงายกันจนกระทั่ง มืดไม่ลืมตา มืดบอดจนกระทั่ง จะงมขึ้นมาได้ไหมเนี่ย เนี่ยส่วนใหญ่ก็นี่เนี่ย น่าสงสารจริงๆเลยคือแม่ อาตมาเห็นเจตนาของท่านทั้งหลายนะต้องการเดินทางไปสู่ที่หมาย ต้อง ต้องการเดินทางไปสู่ที่หมายแต่หลงอยู่ในทางกันดาร หลงอยู่ในทางกันดาร นะซึ่งอาตมาก็จะพูดถึงเรื่องนี้แหละ หลงอยู่ในทางกันดาร ทางกันดารนั้นคือ กันกันตาระ
อ๋อ
กันตาระมัคคัง
ครับ
ทางกันดาร หลงอยู่ในทางกันดาร นะ ซึ่ง มันยิ่งกว่าเขาวงกตมันยิ่งกว่าป่ารกชัด ทางกันดารเนี่ยวนหลงอยู่ในนั้นไม่มีทางออกและก็น่าเห็นใจนะ อยากจะออกอยากจะไปสู่ที่เจริญที่สูงสุดที่จบ ที่ดีคือนิพพาน และคนรู้จักนิพพานคนรู้จักที่ออกคนรู้จักที่ที่ นั่นที่ ออกจากทางกันดารนั้นได้แล้ว มาบอก เนอะ ยิ่งกว่ากามนิต ยิ่งกว่ากามนิตคุยกับพระพุทธเจ้าพระเจ้าอธิบายธรรมะอะไรจะให้เท่าไหร่ยังไง โอ้ยินดีฟังดี นี่ไม่ฟังเลย ยิ่งกว่ากามนิต กามนิตฟังธรรมะพระพุทธเจ้ายังฟังรื่นเริงในธรรมทั้งคืนนะ ยังดีนะ นี่ไม่ฟังเลย ตีทิ้งเลยหลงว่าของตนเองนะคือ ของพระพุทธเจ้า โอ้โหเท่ากับเป็นพระพุทธเจ้าเสียเองเลยนะ โห มัน มันเกินกว่าที่พระพุทธเจ้าท่านนึกเลยเนี่ย มันมันเกินกว่าที่พระพุทธเจ้าท่านมี <laughs> ที่เป็นกันอยู่เนี่ยที่เขาเป็นกันอยู่ มันไปไกลเกินกว่าที่พระพุทธเจ้าท่านจะคาดคิดนะเนี่ย แม่ถ้าพระพุทธเจ้าเกิดมายุคนี้มาเจอพวกนี้แล้วจะยังไงเนี่ยถ้าจะตรัสว่ายังไงถ้าจะ ยกอุทาหรณ์ยังไงเนี่ยโอ้โหเนาะ น่าจะให้พระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นมาแล้วมาเจออย่างนี้เข้า จะได้ยกอุทาหรณ์ว่าไง เนี่ย เป็นอย่างนี้จริงๆเลยอาตมายิ่งพูดยิ่ง เห็นหลักฐานยิ่งเห็นคำตรัสเห็นเนื้อหาสาระ ของพระพุทธเจ้านี่ยิ่ง แม่ลงเดี๋ยวเดี๋ยวจะได้อธิบายอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวอ่านให้จบซะเดี๋ยวเดี๋ยว แน่ดีจัง นะกรรมฐานของพระพุทธเจ้าเป็นกรรมฐานของพระที่เขาหลงกันอยู่ตรงนี้เนี่ยคนละเรื่องกันเลยต่างกันหรือเหมือนกันอย่างไร ไม่เหมือนกันเลย ต่างกันอย่างไรเดี๋ยวจะได้อธิบายอีกหลายปี ยาวนาน